สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิมานธรรมะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าพระกาฬกับพญายมคือใคร ท่านคือคนเดียวกันหรือไม่ วันนี้แอดมินจะมาคลายความสงสัยนี้ให้กระจ่างหมดจดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย พระกาฬคือใคร ในโลกของมนุษย์นั้นไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรอยู่ยั่งยืน และไม่มีใครหนีพ้นความตาย แต่สำหรับคนโบราณ พวกเขาไม่ได้กลัวแค่ความตาย สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือเทพผู้ควบคุมความตาย ผู้ที่สามารถเรียกดวงจิตเมื่อถึงวาระสุดท้าย นามของท่านคือ พระกาฬ คำว่ากาฬแปลได้หลายความหมาย แต่โดยพื้นฐานแล้วหมายถึงความมืด เงามัจจุราช หรือสิ่งที่กลืนกินชีวิต บางที่แปลว่าสีดำ แต่ไม่ใช่แค่สี มันคือพลังอันลี้ลับที่เกินกว่าแสงจะเข้าถึงได้ ในตำนานของพราหมณ์และฮินดู พระกาฬมีรากมาจากเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งการทำลายล้าง คือพระศิวะ แต่เมื่อพระศิวะโกรธถึงขีดสุด จนพลังทำลายหลุดออกมา เกิดเป็นเทพปางหนึ่งที่ชื่อว่ากาลภิวะ หรือพระกาฬ พระกาฬจึงไม่ใช่เพียงแค่เทพทั่วไป แต่คือเทพแห่งโทสะ เทพแห่งกาลเวลา ผู้ควบคุมวาระ ผู้ปลดปล่อยดวงจิตจากร่าง และบางครั้งก็ผู้ที่ลงโทษคนที่ล่วงละเมิดกฎแห่งกรรม ในคติไทย พระกาฬคือเทพแห่งความตาย ผู้เงียบงันแต่เข้มขลัง คนไทยโบราณเรียกว่า พระกาฬท้าวโลกบาล หรือบางแห่งเรียกพระกาฬชัยศรี พระกาฬจึงไม่ได้มีแค่ในอินเดีย แต่ยังฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทย ในความเชื่อของผู้คนตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาจนถึงยุคล้านนา บางตำนานเล่าว่า พระกาฬปรากฏกายบนอากาศ ร่างกายดำสนิท ในตาแดงฉาน ถือกระบองกะโหลกและง่าว รายล้อมด้วยวิญญาณผีตายโหงที่เป็นบริวาร เสียงท่านไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ใครที่เคยเจอจะรู้ทันทีว่าความตายมาเยือนแล้ว นี่คือพระกาฬผู้ไม่เลือกฝ่าย ไม่เลือกดีร้าย และไม่เคยลำเอียง เมื่อถึงเวลาแม้แต่เทพก็ต้องยอมสิโรราบ ในโลกของเทพเจ้า มีเทพเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น ที่มนุษย์ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยนาม หนึ่งในนั้นคือกาลภิวะ หรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า พระกาฬ ก่อนที่พระกาฬจะกลายมาเป็นเทพแห่งความตายในความเชื่อของไทย ท่านคือหนึ่งในปางโกรธของพระศิวะ เทพผู้ทำลายล้าง ผู้ทรงพลังอันไร้ขอบเขต และอยู่เหนือวัฏจักรแห่งชีวิตทั้งปวง ชื่อของท่านประกอบด้วยคำว่า กาล ซึ่งหมายถึง ความมืด ความตาย หรือการเวลา และคำว่า ภิวะ ซึ่งหมายถึง พระศิวะ รวมกันแล้ว กาลภิวะจึงหมายถึง พระศิวะในปางแห่งความตาย หรือเทพแห่งกาลเวลาอันมืดดำ ตำนานอินเดียเล่าว่า ครั้งหนึ่ง เทพพรหมได้โอหัง ประกาศต่อเหล่าเทพทั้งหลายว่า ตนเองคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล พระพรหมดูถูกพระศิวะถึงขั้นกล่าวหมิ่นว่า พระศิวะไม่คู่ควรกับการบูชา พระศิวะเงียบ แต่ในตาของพระองค์เต็มไปด้วยเปลวเพลิง จากกลางหว่างคิ้ว แสงสีดำสนิทได้พุ่งออกมา กลายเป็นรูปลักษณ์แห่งความโกรธ รูปลักษณ์ที่แม้แต่เทวดาก็ไม่กล้ามองตรง นั่นคือจุดกำเนิดของกาลภิวะ เทพผู้ถือกระบอง มีผมยาวพันรอบศีรษะ ดวงตาแดงฉาน ร่างกายเปื้อนเถ้ากระดูก สวมพวงมาลัยจากหัวกะโหลก ล้อมรอบด้วยผี วิญญาณและอสูร ที่สั่นสะเทือนแม้แต่พื้นพิภพ ทันทีที่กำเนิด กาลภิวะพุ่งเข้าไปตัดเศียรหนึ่งของพระพรหมเพื่อเตือนสติไม่ให้ล่วงเกิน เทพองค์อื่นต่างนิ่งงัน ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว แต่การทำร้ายเทพพระพรหมก็เท่ากับว่ากาลภิวะแบกบาปกรรมอันใหญ่หลวง พระองค์จึงต้องถือกะโหลกนั้นเป็นภาชนะเดินเร่ร่อนไปทั่วจักรวาลในฐานะผู้รับกรรม แม้เป็นเทพก็ไม่อาจหลีกเวรกรรมได้ ท่านเดินทางจากเมืองสู่เมือง ไม่มีใครกล้าต้อนรับ ทุกแห่งหวาดกลัว เพราะรังสีแห่งความตายแผ่กระจาย แม้ไม่เห็นหน้า แต่กลิ่นเลือดและความมืดลอยมาก่อนล่วงหน้า ในที่สุดพระองค์มาถึงเมืองพาราณสี ซึ่งเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของการปลดปล่อยวิญญาณ และที่นี่เองที่พระกาฬได้รับการชำระบาป จากการอุทิศบุญกุศล และการบูชาจากนักพรตผู้บริสุทธิ์ จากเทพผู้ถูกขับไล่ พระองค์จึงกลายเป็นเทพผู้พิทักษ์ของเหล่าฤาษีและเป็นเทพแห่งความตายที่สามารถควบคุมกาลเวลา ควบคุมดวงวิญญาณ และเปิดปิดประตูแห่งนิพพาน ที่อินเดียโดยเฉพาะที่พาราณสี มีวัดเก่าแก่ชื่อกาลภิวะวัด ประชาชนเชื่อว่าผู้ใดสิ้นลมหายใจที่นั่น พระกาฬจะเสด็จมารับดวงจิตไปสู่ความหลุดพ้นทันที พระกาฬภิวะไม่ใช่เทพแห่งความตายธรรมดา แต่คือเทพที่แม้แต่ยมราชยังเกรงกลัว เพราะพระกาฬไม่เพียงชี้เป็นชี้ตาย แต่ยังควบคุมกฎแห่งกรรม เป็นตัวแทนของความยุติธรรมสูงสุดที่ไม่มีใครหนีพ้น นี่คือรากแห่งความเชื่อที่ต่อมาจะกลายเป็นพระกาฬในความเชื่อไทย เทพแห่งเงามิจจุราช ผู้เงียบงัน แต่เปี่ยมด้วยโทสะและสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยแค่หนึ่งลมหายใจ แล้วพระกาฬในคติไทยล่ะ เป็นอย่างไร แม้ต้นกำเนิดของพระกาฬจะอยู่ในตำนานเทพฮินดู แต่เมื่อศรัทธาได้ไหลเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ชื่อของพระองค์ก็แปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลา กลายเป็นพระกาฬในแบบฉบับของคนไทย ที่ทั้งเคารพและหวาดกลัว พระกาฬในคติไทยมิได้เป็นเพียงเทพแห่งความตาย แต่ยังถูกมองว่าเป็นเทพท้าวโลกบาล ผู้ปกครองมุมหนึ่งของจักรวาล ผู้ควบคุมเส้นชะตาของมนุษย์ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคำว่า โลกบาล หมายถึงผู้พิทักษ์โลก ในคติไทยดั้งเดิม มีเทพสี่องค์ ครองทิศทั้งสี่ แต่พระกาฬกลับอยู่ตรงกลาง ในฐานะเทพผู้ควบคุมศูนย์กลางแห่งกรรม ที่ไม่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ คนโบราณเชื่อว่า หากเทพองค์อื่นคือผู้แจ้งเตือน พระกาฬคือผู้ลงมือ และเมื่อพระกาฬก้าวเท้าเข้ามา ดวงชะตาจะเริ่มพลิกผัน ความร่มเย็นจะกลายเป็นหม่นหมอง ร่างกายแข็งแรงจะเริ่มอ่อนแรง ครอบครัวอาจพลัดพราก ธุรกิจอาจพังพินาศ แม้แต่ผู้มีบุญญาก็อาจต้องล้มโดยไม่รู้ตัว ในภาคเหนือ โดยเฉพาะแถบล้านนา ชื่อของพระกาฬชัยศรียังถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์โบราณ ว่าเป็นเจ้าแห่งกรรม ผู้เดินทางไปพร้อมเงามืดแห่งเวลา และมีบริวารคือวิญญาณเคราะห์ที่คอยยึดเหนี่ยวดวงชีวิตผู้คน ในภาคกลาง โดยเฉพาะสมัยกรุงศรีอยุธยา พระกาฬถูกผูกโยงกับพิธีกรรมลับของราชสำนักที่เรียกว่าพิธีสะเดาะพระกาฬ มักทำในยามบ้านเมืองวิกฤต หรือเมื่อพระมหากษัตริย์ทรงฝันร้ายซ้ำๆ เพราะเชื่อว่าพระกาฬอาจมาเยือนตัวแทนของชาติ พระกาฬในแบบไทยไม่ได้เป็นเทพอารมณ์รุนแรง แต่กลับเงียบสงบ คล้ายมัจจุราชที่ไม่เปล่งวาจา แต่เพียงแค่เงาของท่านก็สามารถทำให้เทียนชีวิตของใครบางคน ดับลงในทันที คนโบราณจะไม่กล่าวถึงท่านหากไม่จำเป็น เพราะเชื่อว่าแค่เอ่ยชื่อก็อาจดึงดูดความตายเข้ามาใกล้ จึงมักใช้คำเรียกอ้อมๆว่า ท่านดำ องค์เคราะห์ หรือผู้มาเงียบ ในบางหมู่บ้านห่างไกล ชาวบ้านยังมีธรรมเนียมสังเกตเงาแห่งพระกาฬ เช่น หากสัตว์ในบ้านตายพร้อมกันหลายตัว หรือต้นไม้ใหญ่อยู่ดีๆ ก็เฉาเหี่ยวโดยไร้เหตุ หรือคนในครอบครัวเริ่มป่วยติดกันโดยไม่มีโรค จะถือว่าพระกาฬอาจเดินผ่าน และต้องรีบทำพิธีไล่พระกาฬทันที พิธีนั้นอาจเป็นการล้างบ้านด้วยน้ำมนต์ผสมใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ ตั้งบายศรีสี่ทิศ หรือแม้กระทั่งถวายสัตว์เล็กเพื่อแลกเคราะห์ เพราะเชื่อว่าหากพระกาฬไม่พอใจ เคราะห์จะไม่เพียงเกิดกับคนเดียว แต่จะลามทั้งตระกูล แต่กระนั้นก็ใช่ว่าพระกาฬจะมีแต่โทษ หลายสายอาคมเชื่อว่า หากสามารถตั้งจิตให้มั่น และเอ่ยชื่อท่านด้วยความเคารพ พระกาฬจะไม่ลงโทษ กลับจะเป็นผู้เปิดทางให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม คล้ายการปลดปล่อยวิญญาณให้เดินออกจากวัฏฏะสงสาร พระกาฬในคติไทยจึงเป็นเทพที่ไม่ใช่ฝ่ายขาว แต่ก็ไม่ใช่ฝ่ายดำ เป็นกลางเหมือนกระจกสะท้อนกรรมที่เรากระทำมา หากชีวิตคุณดำมืด ท่านเพียงสะท้อนสิ่งที่คุณเลือกไว้เท่านั้น และในยามที่ชีวิตใครบางคน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจนไม่มีที่ยืนในแสง การหันไปมองพระกาฬจึงไม่ใช่เพื่อขอพร แต่เพื่อขอให้ได้รับผลกรรมอย่างสงบ และไม่ทุกข์ไปกว่านี้อีกแล้ว พระกาฬผู้เป็นดั่งผู้พิพากษาแห่งกรรม พระกาฬคือเทพผู้ไม่ยึดติดกับความอ่อนโยน ไม่สนใจเสียงร้องไห้ของมนุษย์ ไม่หยุดแม้จะมีการอ้อนวอน ขอชีวิตหรือสำนึกผิด เมื่อถึงเวลา พระกาฬจะมาทวงสิ่งที่ควรเป็นของท่าน นั่นคือ ชีวิต แต่ในอีกด้านหนึ่ง พระกาฬก็ไม่ได้เป็นเทพที่โหดเหี้ยมโดยไร้หัวใจ เพราะอำนาจของท่านคือธรรมะในรูปของกฎแห่งกรรม ใครทำอะไรไว้ พระกาฬเป็นผู้เฝ้าดู ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ผลแห่งการกระทำนั้นจะย้อนกลับมาอย่างแน่นอน แม้กระทั่งเทพองค์อื่น บางครั้งก็ยังต้องเว้นระยะให้พระกาฬ เพราะท่านไม่ได้เพียงแค่ตัดสินความตาย แต่ยังเป็นผู้ตัดสินชะตากรรม ในตำนานเชื่อกันว่า พระกาฬสามารถย้อนเวลาได้ หรือมองเห็นอนาคตในแง่มุมที่ไม่มีผู้ใดเข้าถึง ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนมัน แต่เพื่อเตรียมใจให้ผู้คนรู้ว่า กาลเวลาไม่เคยปราณีใคร หลายเรื่องเล่าเล่าถึงพระกาฬที่มาปรากฏตัวในวันที่บ้านเมืองมีเคราะห์ วันแห่งความวิบัติ วันที่คนทำชั่วจนล้นแผ่นดิน เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าพระกาฬจะลงมาปรับสมดุลทำให้โลกกลับคืนสู่ความยุติธรรม แม้จะต้องแลกมาด้วยเลือดและน้ำตานับไม่ถ้วน พระกาฬไม่ใช่ปีศาจไม่ใช่ยมทูต แต่คือผู้ที่ทุกสรรพสิ่งในสามโลกต้องยอมจำนน แม้แต่ความไม่ยุติธรรมก็ยังหนีไม่พ้นมือท่าน พระกาฬไม่ใช่เพียงเทพเจ้าแห่งความตาย แต่คือผู้ยืนอยู่กลางประตูแห่งความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเกิด การเจ็บ การตาย หรือแม้แต่การพลิกผันในโชคชะตา ในบางคติ ท่านไม่ได้เป็นผู้พรากชีวิตไปเพียงลำพัง แต่เป็นผู้รับรู้ชะตากรรมของสรรพสิ่ง ว่าเมื่อใดถึงเวลา และเมื่อใดควรปล่อยให้วิญญาณหลุดพ้นจากพันธะของโลก พระกาฬจึงไม่ใช่เทพเจ้าที่โหดร้าย แต่เป็นผู้ทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลาง เย็นชาแต่เที่ยงตรง ไม่เลือกข้าง ไม่เห็นแก่ใคร บางตำนานเชื่อว่า พระกาฬคือพลังที่สะสมไว้ในจักรวาล เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเกิดและการดับ หากไม่มีท่าน โลกจะมีแต่การเพิ่มพูน ไม่มีช่องว่างให้เกิดสิ่งใหม่ ไม่มีการเวียนว่าย หน้าที่ของพระกาฬจึงเป็นสิ่งที่แม้เทวดาเองยังยำเกรง เมื่อถึงเวลาที่แม้แต่เทพต้องลาจาก ผู้เดียวที่มาเยือนได้คือพระกาฬ และแม้ในทางจิตวิญญาณ หลายคนก็เปรียบการเปลี่ยนผ่านในชีวิต การสูญเสีย ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความฝันที่พังทลาย ว่าเป็นการมาเยือนของพระกาฬทางใจ ท่านไม่ได้มาเพื่อฆ่า แต่เพื่อปลดเราจากสิ่งที่เราเกาะไว้แน่น จนลืมไปว่า บางทีมันหมดเวลาแล้ว แม้จะมีตำนานของพระกาฬกระจายอยู่หลายๆพื้นที่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่จุดศูนย์กลางของความศรัทธากลับถูกยึดโยงแน่นแฟ้นกับเมืองลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง โดยเฉพาะศาลพระกาฬในจังหวัดลพบุรี ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสักการะพระกาฬในฐานะเทพผู้คุ้มครอง ปราบปรามสิ่งชั่วร้าย และมอบความมั่นคงแก่บ้านเมือง ศาลแห่งนี้ตั้งอยู่บนฐานปรามเก่าแก่ในยุคขอม ผู้คนทั้งในจังหวัดและต่างถิ่นมักเดินทางมาสักการะ พร้อมนำของเซ่นไหว้ที่หลากหลาย เช่น หัวหมู พวงมาลัย ขนมไทย และตุ๊กตาลิง โดยเชื่อกันว่าหากบนบานอย่างจริงใจ พระกาฬจะมอบความสำเร็จให้ในเรื่องที่ปรารถนา นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมโยงพระกาฬกับองค์เทพอื่นๆ เช่น พระศิวะ พระยม หรือแม้แต่พระนารายณ์ในบางความเชื่อ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า พระกาฬไม่ได้มีเพียงมิติของความตายหรือการลงโทษ แต่ยังเป็นผู้ปกป้อง ผู้คุ้มภัย และเทพเจ้าแห่งการปราบปีศาจตามความเชื่อดั้งเดิม ในหลายพื้นที่ เช่น กัมพูชา พม่า ลาว แม้ไม่มีการกล่าวถึงพระกาฬโดยตรงในชื่อเดียวกัน แต่แนวคิดของเทพแห่งความตาย หรือเทพผู้ลงโทษ ก็ยังปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรม เพียงแค่ใช้ชื่อเรียกต่างกัน เช่น ยมทูต พระยม หรือกาลเทพ ความน่าสนใจคือ หลายวัฒนธรรมให้ความเคารพกับเทพเหล่านี้ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะศรัทธาว่าเทพแห่งความตายนี้เป็นผู้รักษาความยุติธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ไม่มีอคติต่อใครทั้งสิ้น พระกาฬคือผู้ควบคุมชะตาฟ้า หรือผู้รับบัญชาล้างกรรมจริงหรือไม่ ตลอดประวัติศาสตร์ ไม่ว่าในศาสนาฮินดู หรือในความเชื่อพื้นบ้านไทย พระกาฬมักปรากฏในฐานะผู้ลงโทษ ผู้ปลิดชีวิต หรือผู้ล้างผลาญ แต่ใช่หรือไม่ว่า เบื้องหลังพลังแห่งความตายนั้น กลับเป็นเพียงหน้าที่ที่ต้องกระทำเพื่อรักษาสมดุลแห่งจักรวาล ในคติหนึ่ง พระกาฬมิได้กระทำโดยโทสะ แต่กระทำด้วยเมตตา เมตตาที่ไม่ใช่ความอ่อนโยน แต่คือความกล้าวแกร่ง ที่จะตัดกรรมจากชีวิตนั้นให้สิ้นสุด ก่อนที่ผลกรรมจะยืดยาวทำร้ายตนเองและผู้อื่น บางตำนานกล่าวว่า พระกาฬจะไม่อุบัติขึ้น หากมนุษย์ไม่ก่อกรรมล้นเกิน พระกาฬคือเครื่องมือของกฎแห่งกรรม ไม่ใช่เทพเจ้าที่เลือดเย็น แต่คือดั่งสารทิพย์ที่ไร้ความลำเอียง เมื่อกรรมสุกงอมคำพิพากษาจากฟ้าย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนั่นเองที่ทำให้พระกาฬเป็นเทพที่แม้จะน่าสะพรึงกลัว แต่มนุษย์กลับหลีกหนีไม่พ้น เพราะพระกาฬไม่ใช่แค่เทพแห่งความตาย แต่คือผู้ปลดเปลื้องพันธนาการของกรรม ผู้ที่เคารพบูชา พระกาฬ หรือที่บางท้องถิ่นเรียกว่า พระกาฬชัยศรีหรือพระกาฬเทพนั้น แม้พระองค์จะมีภาพลักษณ์ดุจดัน ถืออาวุธ ยืนทับราหู หรืออยู่เหนือพระยายม แต่ในมิติของความเชื่อโบราณ พระองค์ถือเป็นเทพเจ้า ผู้ควบคุมกรรม วิญญาณ และความตาย และผู้ที่บูชาท่านด้วยจิตแน่วแน่ มักจะได้รับผลดีดังนี้ 1. ป้องกันภัยจากคุณไสยและภูตผี พระกาฬถือเป็นเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจเหนือวิญญาณ ใครที่ถูกของ ถูกคุณไสยหรือรู้สึกว่ามีเคราะห์แรง เมื่อบูชาท่านด้วยศรัทธาจริงใจ จะช่วยตัดรอนเคราะห์และไล่สิ่งอัปมงคลให้หลุดพ้น 2. บรรเทากรรม บรรเทาเวร เพราะพระกาฬทรงเป็นผู้ประหารกรรม ผู้ใดที่เวียนว่ายในห้วงเวรกรรม ความทุกข์ใจไม่จบ เมื่อบูชาท่านจะเหมือนยอมรับกรรมตรงหน้า และขอแรงท่านตัดกรรมให้เบาลงอย่างชอบธรรม ไม่ใช่หลบหนี แต่เป็นการรับรู้ด้วยปัญญา 3. เสริมอำนาจคุมบริวาร บูชาท่านในฐานะเทพผู้ควบคุม จิตใจเราจะเข้มแข็ง เด็ดขาด เหมาะกับผู้ที่ต้องการภาวะผู้นำ เป็นหัวหน้าหรือผู้ควบคุมคน เมื่อบูชาท่าน จิตจะนิ่ง หนักแน่น และไม่หวั่นไหว เหมือนท่านแบ่งแรงใจมาสถิตในเรา 4. ฝันเห็นวิญญาณ มีลางสังหรณ์แม่นยำ หลายคนที่บูชาท่านอย่างต่อเนื่อง จะเริ่มมีญาณบางอย่าง รู้ก่อน มีลาง หรือรับรู้พลังบางสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ เพราะพระกาฬนั้นอยู่กลึ่งกลางระหว่างโลกคนกับโลกวิญญาณ หากจิตเราสะอาดพอ เชื่อมถึงท่านได้ ก็จะได้รับการเปิดรับเช่นกัน 5. คุ้มภัยยามดวงตกหนัก เวลาที่ใครดวงตกที่สุด ถึงคราวกรรมหนัก ในช่วงที่ไม่มีใครช่วยได้ ให้ตั้งใจอธิษฐานถึงพระกาฬ ขอเพียงเราพร้อมจะยอมรับความจริง ยอมรับผลแห่งกรรม ท่านจะยุติธรรมกับเรา และให้เราก้าวข้ามช่วงเวลานั้นไปให้ได้ วิธีบูชาพระกาฬแบบง่าย 1. ตั้งรูปหรือรูปเคารพ หากไม่มีรูปบูชาให้พิมพ์รูปก็ได้ วางไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศของพญายม หรือมุมสงบ ไม่ควรวางสูงกว่าองค์เทพอื่นๆ 2. จุดธูป9ดอก ถ้าไม่สะดวก 5 ดอกก็ได้ พร้อมถวายดอกไม้สีแดงเข้ม หรือม่วงเข้ม เช่น ดอกกุหลาบแดง 3. ถวายของดำ เช่น น้ำเปล่าหรือเหล้าดำ ถ้าเชื่อสายไสยศาสตร์ ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ หรือข้าวสุกเปล่า1ถ้วย ไข่ต้ม 1 ฟอง 4. กล่าวคำอธิษฐานเรียบง่าย ไม่ต้องใช้บทสวดโบราณหากไม่ถนัด ขอให้ใช้คำพูดของตัวเองจากใจจริง เช่น ข้าพเจ้าขอถวายของบูชาแด่พระกาฬ ผู้ทรงอำนาจเหนือวิญญาณและกรรม ขอให้โปรดเมตตาปัดเป่าเคราะห์กรรม เสริมกำลังใจ ปกป้องจากภัยพานทั้งหลาย หากข้าพเจ้ามีเวรกรรมใด ขอให้ได้รับผลอย่างเป็นธรรม และมีปัญญาผ่านพ้นได้ด้วยเทอญหากทำด้วยจิตสงบ สม่ำเสมอ ไม่ต้องทำบ่อย แต่ขอให้จริงใจ แม้ทำเพียงเดือนละครั้ง ท่านก็รับรู้ถึงความศรัทธานั้น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของท่านพระกาฬ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนมีหน้าที่อย่างไร สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ